สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Jhero Channel นะครับ วันนี้เรามีคอนเทนต์ดีๆ มาให้คุณผู้ชม เรียกได้ว่าวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับน้องรักของผม น้องต้อมสวัสดีน้องต้อม
สวัสดีครับ
คือเนื่องจากเราสองคนเนี่ยรวมถึงผมแล้วก็น้องชายผมคนนี้เนี่ยเราทั้งคู่เนี่ยชอบดูหนัง คือเมื่อก่อนเนี่ย ในรุ่นเราเนี่ยสิ่งที่เราจะทำกันก็คือเล่นเกม
อ่า
อ่านการ์ตูน แล้วก็ภาพยนตร์เนี่ยเป็นอีกสื่อหนึ่งที่เราดูกันบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงหนังเก่า
อ่า ใช่
ดีกว่า เพราะว่าต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าคือในปัจจุบันนี้เนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อน คือสมัยนี้เนี่ยภาพยนตร์มันมีเยอะหลากหลายนะครับ แล้วก็ช่องทางการดูเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เพราะมันอยู่ในยุคออนไลน์แล้ว นะครับ ภาพยนตร์หรือว่าสื่ออะไรมันมีเยอะขึ้นนะครับ เราก็เลยจับหนังเก่าเนี่ยมาให้คุณผู้ชมที่บางคนที่เป็นเด็กยุคใหม่ อาจจะยังไม่รู้ว่าหนังดีๆ สมัยก่อนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง วันนี้เราเตรียมกันมาคนละ3เรื่องนะครับ เรื่องแรกที่ชอบเลยเรื่องอะไรวันนี้
เรื่องแรก Saving Private Ryan ครับก
เตรียมมาเรื่อง คือห็นังสงครามเป็นหนังแบบทหารนะดิต้องเกี่ยวกับทหาร
ใช่
หนังสงครามจะเป็นเกี่ยวกับแดนเซอร์ไม่น่าได้
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> ต้องเป็นเกี่ยวกับทหารแน่นอน
ก็ หนังเนี่ยมันอยู่ในปี1987
อืม
ซึ่งยังไม่เกิด
เออ
แต่ว่าได้มีโอกาสดูในช่วงมหาลัยซึ่งเพื่อนเปิดให้ดูอยู่หอไม่มีอะไรทำ
อืม
ก็เพื่อนเปิดให้ดู ก็เลยเปิดโลกว่าเอ้ยมันมีหนังสงครามที่แบบ
เออ
มันทำถึงแบบเหมือนสงครามจริงๆตัวเรื่องก็จะเกี่ยวกับ กลุ่มทหารซึ่งนำโดยทอมแฮงค์ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยเนี่ย
อืม
มีภารกิจที่ต้องไปช่วย ทหารหนุ่มที่ชื่อว่าไรอัน
นักแสดงเยอะมากนะดังๆอ่ะเออจริงๆนะ
ใช่ใช่ ก็คืออย่าง
ผมจำมีวินดีเซลก็เล่น
อ่าใช่
อ่า
ตอนนั้นยังอาจจะ ยังไม่ดังมาก
เออใช่
ตอนนั้นเป็น วินเบนซินอยู่
วินเบนซิน
แล้วก็ตัว ทหารหนุ่มไรอันก็เป็นแมตต์เดมอน
อืม อ๋
ในช่วงวัยละอ่อนที่ดูอ่ะรู้สึกว่า
อ
มันได้เห็นความโหดร้ายของสงครามจริงๆที่เราแบบไม่ค่อยเห็นจากหนังสงครามเรื่องอื่น
อืม
ที่พระเอกจะแบบคนเดียวเก่งๆตะลุยเองแต่ว่าเรื่องนี้แบบ
อืม
รู้สึกว่า มันทำให้รู้สึกว่าสงครามเนี่ยมันไม่เกิดผลดีกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
ของผมเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักปัจจุบันนี้เนี่ยผมว่าเด็กยุคใหม่เนี่ย
อืม
ก็รู้จักเรื่องนี้นะครับ ไททานิกผมไปดูเรื่องนี้เนี่ยในโรงด้วยไปดูหลายรอบดูในโรงด้วยนะ
อื ม
ดูหลายรอบมากคือหนังแม่งนานมากมันเป็นหนังที่เป็นหนังรักเลยใช้คำว่าหนังรักเลยก็คือตำนานของไททานิกเนี่ยที่แบบว่าเรือไปชนภูเขาน้ำแข็งจมอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เลโอนาร์โด
อืม อืม
ดิคาปิโอก็แจ้งเกิดในเรื่องนี้ด้วยนะครับเคทวินสเลตอะไรเงี้ยคือ
อืม อืม
คือเลโอนาร์โดเนี่ยดารารางวัลออสการ์นะ
อ่าฮะ
คือปัจจุบันนี้เนี่ยเขาก็ยังมีผลงานโดดเด่นแล้วก็ ด้วยบทที่เขาเล่นเป็นแจ็คดาวสันเนี่ยเรา ดูแล้วเราอินเพราะว่าปกติเนี่ยในวัยสมัยก่อนอะเราแบบ
อืม
เออเราก็จะเลือกดูแบบว่าอะไรที่มันแบบสนุกดีกว่าหนังแอคชั่นหนังตลกหนังบันเทิงอะไรเงี้ย
อืม อันนี้เป็นหนังรัก
เออแต่มันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออหนัง ไททานิกเนี่ย คือมันอยากดูเรื่อยๆอ่ะเออมันอยากเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่าแม้แต่ผมเองหรือว่าน้องต้อมเองแล้วก็คุณผู้ชมที่ชมอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าก็มีหลายคนแหละที่แบบถ้านึกถึงก็อยากจะหยิบมันมาดูอีก
อืม
เรื่องต่อไปของต้อมเรื่องอะไร
เรื่องต่อไปของผม Forrest Gump
Forrest Gump โอ้โห
อ่า
ชอบชอบ
บางที
นี่หนังดีอีกหนึ่งเรื่อง
หลายๆคนอาจจะ ไม่คุ้นชื่อหรือว่าอาจจะไม่รู้จักเรื่องนี้
อืม
ซึ่ง Forrest Gump เนี่ยได้รางวัลออสการ์
อืมใช่
ก็คือเป็นหนังที่เกี่ยวกับชายคนหนึ่ง
อืม
แสดงโดยทอมแฮงค์อีกละ
อืม
ก็คือ ชื่อว่า Forrest Gump
อืม
ซึ่งหนังก็จะเล่าเกี่ยวกับ ชีวประวัติของ Forrest Gump ว่าตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเขา
คือเหมือนชื่อคนน่ะเป็นใช้ชื่อหนังเลยเออ
ใช่ใช่ตอนแรกอ่ะคือหนังอะไรวะก็คือดูตอนโตแล้วอะไรเงี้ยก็คือไม่
อืม
มันจะสนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเริ่มดูเนี่ยโห เป็นหนังที่แบบดีแล้วก็ประทับใจแทบจะเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดกาล
อืมใช่เหมือนกันผมก็ชอบเรื่องนี้เหมือนกัน
ก็คือ มันชีวิตของ Forrest Gump อ่ะก็คือเป็นเด็กที่แบบพิการมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ถูกบูลลี่ถูกเพื่อนล้อใช้ชีวิตในสังคมโตขึ้นมาแต่ว่าด้วยความที่แบบ
อืม
Forrest Gump เป็นคนที่มีจิตใจดี
อืม
ทำอะไรก็แบบเป็นคนซื่อๆก็ไม่ได้แบบ
อ่า
หาผลประโยชน์หรือว่าอะไรกับใครอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งชะตาชีวิต Forrest Gump ก็จะผกผันไป ทำหลายๆอย่างอย่างเช่นไปเป็นทหารที่เวียดนาม
อืม เออใช่
ไปตีปิงปองได้แชมป์โอลิมปิกอะไรเงี้ยหรือว่าไปทำธุรกิจเป็นมหาเศรษฐีอะไรเงี้ย ซึ่ง ในส่วนของเนื้อเรื่องก็จะแฝงแบบพวกปรัชญาการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยซึ่ง ประทับใจเรื่องนี้มาก
เหมือนเราเกาะติดตามคนคนหนึ่งอะไปเรื่อยๆทั้งเรื่องอะไม่นานสนุกเว้ย
อ่า ใช่ประโยคที่เป็นที่จำของหนังก็คือ ฉากที่เปิดช็อกโกแลต
อ่าโอ้ยชอบ ชอบชอบ
ที่ฟอเรกัมพูดว่าเนี่ย แม่ของเขาเนี่ยจะบอกเสมอว่าในกล่องช็อกโกแลตเนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่าคุณจะเปิดมาแล้วจะเจออะไร
อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็เหมือนชีวิตของคุณที่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ย
เออของผมบ้างของผมนี่เรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไปดูในโรงภาพยนตร์เหมือนกันนั่นก็คือ
ได้ เฮ้ยสุดยอด
อนาคอนดา
อืม
คือตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่า คือหนังมันเป็นแนวไหนเพราะว่า
เออ
คือคิดว่าแบบเฮ้ยเราน่าจะไปดูแบบคนสู้งูอะไรหนังแอคชั่น
เออเมื่อกี้ดอสั้นไปละบอกเรื่องนี้ก็อนาคอนดา
ใช่จะยาวขึ้นมาทันทีหมายถึงงู
อืม อ่ะงู
ก็คืออนาคอนดาเนี่ยมันเป็นคืออนาคอนดาเนี่ยมันเป็นงูที่อยู่จริงๆนะแต่ว่าไอ้ขนาดใหญ่ในเหมือนในหนังเนี่ยอาจจะไม่มีหรอกแบบนั้นแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นเขาเรียกว่าอารมณ์เหมือนแบบ
อืม อืม
หนังอสรพิษที่แบบคนเนี่ยจะต้องไปเผชิญเนี่ยคือกลุ่มนักท่องเที่ยว
อืมอืม
ไปเผชิญงูยักษ์แล้วก็ตายทีละคนคือไอ้หนัง step แบบเนี้ยมันก็จะมี pattern แบบนี้แหละคือแบบ
ใช่
นักผจญภัยไปเจอ งูจระเข้งูยักษ์อะไรพวกเนี้ยแล้วก็จะค่อยๆตายไปทีละคนทีละคนแต่ความเสน่ห์ของอนาคอนดาเนี่ยคือ เนื้อเรื่องมันดีมากเลยแล้วนักแสดงดังๆทั้งนั้นเจนนิเฟอร์โลเปสโอเวนวิลสัน
อืม
ไมค์เอฟแล้วก็เราเห็นไม่คิดว่าป่าอเมซอนมันไปเป็นยังไงอะภาพในหัวเรานึกไม่ออกอะคือแต่เรื่องเนี้ยเราเห็นแล้วเราแบบชอบว่ะคือคนที่ชอบธรรมชาติอะผมบอกเลยจริงป่าอเมซอนสวยมาก
อืมอืม
จริงๆสวยจริงๆ แต่ว่าเขาบอกว่าความสวยงามอะมันต้องคู่กับนี่แหละแดกดอกกุหลาบมันต้องมีหนามอ่ะ
เออ
เออมันอสรพิษพวกอะไรมันก็ต้องอยู่แต่ว่าผมก็มองว่าอนาคอนดาเนี่ยมันก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่สวยงามแหละแต่ด้วยความเป็นแบบหนังมันก็ถ่ายทอดเนี่ยอสรพิษงูยักษ์ที่แบบไล่ฆ่าคนอะไรเงี้ยแต่ว่า คืออนาคอนดาเนี่ยก็เปิดโลกในหนังฮอลลีวูดช่วงนั้นเหมือนกันเพราะว่าดัง
อืม
มากหลังจากนั้นก็ ผมก็เห็นมาเรื่อยๆเลยต่อจากอนาคอนดาก็มีจระเข้บางฉลามบาง
งูเกงกองนี่ถือว่าเป็นภาคต่ออนาคอนดาไหม
คือตอนนี้ไม่ต้องดูงูเกงกอง
ใช่
เรียกได้ว่าดูบนหัวผมไปก่อน
อ๋อโอเค เรื่องต่อไปก็จะคล้ายๆกับเรื่องอนาคอนดา
อืม
ก็คือเรื่อง Predator
อ่า
นะ
นักล่านักล่าใช่ไหม
นักล่านักล่าก็เหมือนเรานักล่า
อ่า เออ เอาหมายถึงล่าศัตรู
ล่าเนื้อ ก็คือ Predator เนี่ยรู้สึกว่า จะเปิดโลกแบบ จินตนาการในการดูหนังมากก็คือในยุคสมัยนั้นน่ะเรื่อง
อืม
Special Effect เรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิกอ่ะยังไม่ได้
ใช่ มันไม่อืมจริง
พัฒนา ถึงทุกวันนี้แต่ว่าเรื่อง Predator เนี่ยโห อสุรกายจากต่างดาว
ใช่ คือ Predator มันเป็นสิ่งมีชีวิตนอกโลก
ใช่
อ่าใช่มันไม่มันเป็นเหมือนคนสัตว์คนธรรมดาคือต้องเผชิญกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกอ่ะแม่งมันจะเท่แค่ไหน
อืม แล้ว แถมเทคโนโลยียังแบบล้ำ
ใช่
ล้ำหน้าแบบโลกของเราอะไรเงี้ย
เออของเรามีอะไรมีแต่มีปืนอะอย่างมากปืน
ปืน
เออ
แต่ Predator นี่ล่องหน
ใช่
ล่องหนได้หรือว่ามีเครื่องยิงเลเซอร์โอ้ทุกอย่าง
อาวุธเต็มมีเออเครื่องยิง จะสู้ได้ยังไง
ใช่แต่ว่าต้องยอมรับว่า
เออ
ในการทำ Special Effect ในยุคนั้นถือว่าใช้ได้ก็คือไปดูในยุคนี้อะอาจจะไม่สวยเท่าแต่ว่าก็คือไม่ได้แย่แล้วเนื้อเรื่องเนี่ยมันเหมือนกับว่า
อืม
มีทหารเข้าไปช่วยตัวประกันจากโจรเหมือนหนังแอคชั่นทั่วไป
อืม ใช่
คือตอนดูก็มันก็หนังแอคชั่นทั่วไปแต่ว่ามากกว่านั้นคือพอเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปเจอสัตว์ประหลาดหรือว่าสิ่งแปลกๆบางอย่างอะไรเงี้ย
อืม
อืมซึ่งสุดท้ายก็คือเจ้า Predator เนี่ย ที่
คืออย่างที่น้องต้อมบอกเนี่ยคือจริงๆ Predator ภาคแรกเนี่ยตำนานเลยนะ
ใช่
สนุกที่สุดแหละ
สนุกที่สุดละ
ชอบชอบเรื่องของผมเรื่องสุดท้ายของผมนะครับแน่นอนเรื่องเนี้ย เป็นตำนานถามว่าทำไมถึงตำนาน
อืม เพราะว่า
มะละกอมันเหนียว
อืม
อามาเกดอนโอ้ยอุกกาบาตชนโลกคือนี่คือหนังวันสิ้นโลกที่แบบ
อืม
ตาตึงใจผมมากคือ Special Effect CG เนี่ยสู้หนังปัจจุบันนี้ไม่ได้แต่ว่าด้วยการขับเคลื่อนของเนื้อเรื่องมันที่เข้มข้นแล้วก็ นักแสดงแบบบรูซวิลลิสเวนเอฟเฟกคือบรูซวิลลิสเล่นดีมาก
อืม
แล้วก็เพลงก็เพราะคืออาร์มาเกดอนเนี่ยมันเนื้อเรื่องมันถ่ายทอดว่าถึงแบบเนี่ย เราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่เราจะรอวันตายอ่ะเพราะว่าเรารู้ว่าวันสิ้นโลกกำลังจะมาถึงด้วยอุกกาบาตที่มันพุ่งจะมาพุ่งชนโลกอ่ะเพราะว่านี่คือมันไม่ใช่ภัยพิบัตินะฮะคือถ้าเราดูหนังพวกแนววันสิ้นโลกเนี่ยไม่ เรื่องน้ำท่วมก็แผ่นดินไหวหรืออะไร เดี๋ยวมันเป็นภัยธรรมชาติแต่ชอบแนวคิดของเรื่องนี้คือแบบ เราอ่ะไม่รู้หรอกในสุริยะจักรวาลเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อุกกาบาตพุ่งชนโลกมันดูเหมือนจะแฟนตาซีนะ
อืม
แต่ถามว่าแบบไอ้เรื่องนี้มันถ่ายทอดให้รู้สึกว่าเหมือนจริงว่าเหมือนเชื่อว่าเฮ้ยสักวันหนึ่งอะเราอาจจะตายเพราะว่าอุกกาบาตพุ่งชนโลกอะไรเพราะเราไม่รู้เรื่องอะไรมันยังไม่มีอะไรพิสูจน์ว่าเฮ้ยเราข้างนอกมันมีอะไรอะคนยังไปเหยียบดวงจันทร์ดวงจันทร์อะไรมันก็ยังไม่ได้เราคือเราไม่รับรู้อะไรเลยว่านอกโลกมันมีอะไรเงี้ย แต่หนังมันก็ทำให้เราแบบเฮ้ยเชื่ออินตามอาร์มาเกดอนนี่มันสอดแทรกหลายเรื่องนะที่ชอบแบบมันใส่เรื่องความรัก ด้วยความผูกพัน
พ่อลูก
ใช่การเอาตัวรอดแล้วก็การสุดท้ายเนี่ยคือเป็นการ save โลกอะ save the world ที่ร้องไห้คือดูร้องไห้ขี้มูกโป่งเลยตอนนั้นแบบโหแล้วปัจจุบันนี้ก็ยังชอบอยู่ผู้ชมวันนี้หนัง6เรื่องจากพวกเราคนละ3เรื่องนะครับที่มาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีหนังเก่าอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่เราไม่ได้มาเล่าวันนี้แล้วก็คุณผู้ชมดูเรื่องอะไร
ครับ
มาแชร์พวกเราได้ใต้คอมเมนต์นะครับให้ดูนะครับและเรื่องที่เราพูดถึงเนี่ยบางเรื่องก็ลงใน Netflix ด้วยนะครับ สามารถหาชมได้ทาง Netflix แล้วก็เราสนับสนุนนะครับให้ดูทางแพลตฟอร์มช่องทางที่ถูกลิขสิทธิ์
อ่าก็หนังเก่ามันจะ อย่าไปคิดว่ามันเป็นหนังเก่าแล้วมันจะไม่ทัชกับ
อืม
ปัจจุบันนี้ซึ่งหนังเก่าเนี่ยลองเปิดใจกับมันแล้วก็ลอง ดูว่ามันมีอะไรดียังไงเขาถึงได้กลายมาเป็นตำนานถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตาม J-HERO Channel นะครับตอนหนังเก่าในความทรงจำนะครับวันนี้ผมกับน้องต้อมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าเราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ